1 นาทีกับกปถ.
มีผู้ขับขี่จำนวนไม่น้อยที่มองข้ามผลกระทบจากการขับรถผ่านถนนที่มีลูกระนาด โดยหารู้ไม่ว่าแรงกระแทกจากล้อรถ เพราะการขับผ่านลูกระนาดอย่างรวดเร็ว โดยไม่ระมัดระวังทำให้ระบบช่วงล่างของรถยนต์เสียหาย ต้องนำรถเข้าซ่อมระบบช่วงล่างอย่างน่าเสียดาย ดังนั้นการขับขี่รถยนต์บนถนนที่มีลูกระนาดขวางถนน ที่ส่วนใหญ่มักจะถูกสร้างขึ้นมา เพื่อต้องการให้ผู้ขับขี่ชะลอความเร็วของรถ เนื่องจากอาจจะเป็นถนนที่มีพื้นที่แคบ หรือเป็นถนนส่วนบุคคล ซึ่งมักจะพบตามถนนในหมู่บ้านหรือซอย ที่ไม่ต้องการให้ผู้ขับขี่ขับรถด้วยความเร็วสูง เมื่อต้องขับผ่านถนนที่มีลูกระนาด ผู้ขับขี่จึงควรเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น ด้วยการลดความเร็ว ใช้เกียร์ต่ำ ขับให้ช้าๆ และให้สัญญาณแตรตามโอกาส เพื่อลดความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุในบริเวณดังกล่าว เมื่อไม่มองข้ามความปลอดภัย อันตรายก็จะน้อยลงครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม